สาวป่วยโรคซึมเศร้า หายปริศนา ญาติคาใจ หอบเงินแสนถวายวัด พบรอยเท้าโผล่ใกล้ห้วย นางสาวกัญญาวี สาเสน หรือน้องเจี๊ยบ อายุ ยี่สิบหก ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร หายออกจากบ้านไปในตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา ในคืนวันเกิดเหตุ หลังจากที่ทราบว่าน้องเจี๊ยบหายตัวไป ทางญาติก็ได้ออกมาติดตาม กระทั่งไปพบรองเท้าแตะที่น้องเจี๊ยบใช้สวมใส่ และรอยเท้าอยู่บริเวณเส้นทางไปสำนักสงฆ์เทพนิมิตร บ้านโคกตะแบง ตำบลดงเย็น อำเภอเมืองมุกดาหาร ซึ่งเป็นสถานที่น้องเจี๊ยบปฏิบัติธรรมก่อนที่จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไทม์ไลน์ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเช้า ญาติพาไปตรวจที่โรงพยาบาล พบว่าป่วยโรคซึมเศร้า กระทั่งเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา น้องเจี๊ยบหายตัวออกจากบ้านไปแล้ว ส่วนไทม์ไลน์วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเช้า พบว่าพิกัดสุดท้าย รอยเท้า รองเท้าแตะ ใกล้สำนักสงฆ์ แต่ไม่พบตัว กระทั่งเวลาหนึ่งนาฬิกา พระที่สำนักสงฆ์ได้ยินเสียงสุนัขเห่า อย่างไรก็ตาม ทำให้แม่และนายอภิสิทธิ์ ชาเสน พี่ชาย รู้สึกวิตกกังวล และทุกข์ใจอย่างมาก เกรงว่าน้องเจี๊ยบจะได้รับอันตราย จึงเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรป่าไร่ เพื่อบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว นายอภิสิทธิ์ ชาเสน พี่ชายน้องเจี๊ยบกล่าวว่า เงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พระอาจารย์ได้เอาไปให้น้าลงทุน ที่วาปีประทุม เอาไปลงทุนแอปสกุลเงิน โฟแลก แล้วจะให้ผลตอบแทนเดือนละ หกพัน บาท พระอาจารย์อ้างแบบนั้น และวันที่ไปตามน้องวันแรก ได้สอบถามเรื่องเงินว่า เป็นจริงไหมครับ ที่จะได้เงินตอบแทนเดือนละ หกพัน บาท ท่านก็บอกว่าจริง เงินอยู่กับพระอาจารย์ โดยให้น้องใช้เดือนละ หนึ่งพัน บาท ตนก็เลยสงสัยว่า ทำไมไม่โอนเข้าบัญชีน้องโดยตรง พระอาจารย์ตอบว่า ไม่ไว้วางใจเขา เขายังเป็นเด็ก การตัดสินใจยังไม่ได้ ตอนนี้ก็ยังตามหาน้องอยู่ ตามไปที่ต่างๆ จนกว่าจะเจอน้อง ถ้าผู้ใดพบเห็นน้อง ก็ขอความร่วมมือให้ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปดเก้า หกห้าสาม สามเจ็ดหนึ่งห้า ได้ตลอดเวลา พระอาจารย์คำนวณ ทิตยาโน หัวหน้าสำนักสงฆ์เทพนิมิตร กล่าวว่า น้องเจี๊ยบ ตอนเขาอายุ ยี่สิบห้า ปี เขาจะไปเรียนที่ฉะเชิงเทรา เขามาขอพรจากพระอาจารย์ พอประมาณหนึ่งปี เขากลับมา และบอกว่าจะกลับมาปฏิบัติธรรม ก็ถามเขาว่า ทำไมอยากมาปฏิบัติธรรม เขามีอาการปวดหัวนิดหน่อย ก็ให้เขาปฏิบัติมาเรื่อยๆ เขาก็บอกว่าเหมือนเขาได้เป็นคนคนใหม่ ซึ่งก่อนหน้านั้น เขาไม่มีใครมาปรึกษา ต่อมาได้ปรึกษากับพี่ชาย พี่ชายก็จะเอาตัวเองเป็นหลัก เขาเสียใจที่พี่ชายไปส่องเฟซบุ๊กเขา พี่ชายไม่ให้โอกาสเขาเลย พระอาจารย์บอกว่า ไม่เป็นไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ไขได้ อย่าไปคิดอะไรมาก น้องเขาชอบศึกษาพระไตรปิฎก เขาบอกว่าทำให้คนมีสติในช่วงสองปีที่เขาอยู่ที่นี่ ทุกครั้งที่พี่ชายเขามาหา เขาจะมีความกังวล เพราะพี่ชายเขามีทัศนคติที่แตกต่างกัน พี่ชายอยากให้ไปเรียนหนังสือ ก็ได้ปรึกษากับทางญาติหลายครั้ง ให้น้องเจี๊ยบ ชั่งใจเลือกทางพระพุทธศาสนา พี่ชายก็ห่วงเรื่องการเรียน พี่ชายก็พาไปตรวจสุขภาพ แต่น้องก็ยืนยันว่าปกติ ทุกคนก็ชื่นชมน้อง น้องไม่เคยซึมเศร้า ไม่เคยแสดงอาการให้เห็นเลย เขาเป็นคนพูดน้อย เป็นคนฉลาด ขยันเดินจงกรมนั่งสมาธิ และล่าสุดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ได้เดินทางไปที่บ้านหลังที่น้องเจี๊ยบ อยู่ห่างจากวัด หก กิโลเมตร เป็นบ้านสองชั้น ครึ่งไม้ครึ่งปูน ทีมข่าวได้พูดคุยกับเจ้าของบ้าน เป็นน้าของน้องเจี๊ยบ คือนายทาส คนยืนเล่าว่า วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หลังจากที่แม่และพี่ชาย พาน้องเจี๊ยบไปหาหมอที่โรงพยาบาลดอนตาล ซึ่งแพทย์ระบุว่าน้องมีอาการซึมเศร้า ต้องส่งรักษาต่อไปที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ จังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างการรอการส่งตัว แม่จึงพาน้องเจี๊ยบมานอนที่บ้านของตัวเอง เพราะเกรงว่าหากให้น้องเจี๊ยบนอนที่บ้านของคุณแม่ คนที่วัดจะนำรถมารับไปเพราะที่ผ่านมาน้องเจี๊ยบไปที่ไหน คนที่วัดจะคอยติดตามและรับกลับไปตลอด ในวันดังกล่าวน้องเจี๊ยบและแม่นอนอยู่ที่ห้องโถงชั้นล่าง ตรงหน้าทีวี ส่วนตนนอนที่ชั้นบน จนกระทั่งช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ได้ยินเสียงเปิดประตูในครัวชั้นล่าง ตอนนั้นยังไม่ได้เอะใจ คิดว่าเสียงคนเดินไปเข้าห้องน้ำ กระทั่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา แม่น้องเจี๊ยบขึ้นมาเรียก บอกว่าน้องเจี๊ยบหายไป ตนจึงวิ่งลงมาดู ก็พบว่าประตูหลังบ้านมีการเปิดทิ้งไว้ และรองเท้าแตะของตนที่ถอดไว้หายไปด้วย จึงทราบว่าน้องเจี๊ยบหนีไปแล้ว จึงช่วยกันตามหา จนถึงเวลา สองนาฬิกา แต่ก็ไม่พบตัว สำหรับระยะเวลานางสาวเจี๊ยบ อยู่ที่สำนักสงฆ์ เริ่มตั้งแต่ปี หกหนึ่ง เป็นต้นมา กระทั่งในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม ได้หายตัวไป รวมระยะเวลาการใช้ชีวิตที่สำนักสงฆ์ดังกล่าว ประมาณ สอง ปี ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายวิชัยวงศ์ละคร เป็นน้าอีกคนของน้องเจี๊ยบ ได้พาทีมข่าวไปดูเส้นทาง ที่คาดว่าน้องเจี๊ยบหนีออกจากบ้าน สภาพเป็นทางดินสลับทางลูกรัง เต็มไปด้วยโคลน เนื่องจากฝนตกต่อเนื่องมาหลายวัน ซึ่งนายวิชัยได้พาทีมข่าวไปดูจุดพบรองเท้า ริมถนนข้างห้วย อยู่ห่างจากบ้าน หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร จุดพบรอยรองเท้าครั้งแรก อยู่ห่างจากบ้าน หนึ่งจุดหก กิโลเมตร และจุดพบรองเท้าครั้งสุดท้าย บริเวณทางเข้าวัด อยู่ห่างจากบ้าน หก กิโลเมตร โดยนายวิชัยกล่าวว่า วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา พี่ชายน้องเจี๊ยบได้โทรหา บอกว่าน้องเจี๊ยบหนีออกจากบ้าน ตนพร้อมด้วยพี่ชายและญาติ สามถึงสี่ คน ได้ขับรถกระบะตามหา ซึ่งตอนนั้นเชื่อว่าน้องเจี๊ยบต้องไปที่วัด จึงขับหาตามเส้นทางที่มุ่งหน้าไปที่วัด กระทั่งถึงบริเวณ ห้วยช้างชน อยู่ห่างจากบ้าน หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร พบรองเท้าแตะวางคู่กันอยู่ริมถนน คาดว่าน้องใส่เดิน แล้วรองเท้าขาด จึงถอดทิ้ง แล้วเดินต่อเท้าเปล่า จากนั้นขับรถต่อไปอีกร้อยเมตร ก็พบรอยรองเท้า เป็นรอยเท้าเปล่าไม่สวมรองเท้า ตนมั่นใจว่าเป็นรอยเท้าของหลานสาว จึงขับรถไปต่อ จนกระทั่งถึงหน้าบ้านทางเข้าวัดอยู่ห่างจากบ้าน หก กิโลเมตร ก็พบรอยเท้าเดินเข้าวัด ตนและญาติจึงกลับบ้าน เพราะคิดว่าน้องเจี๊ยบคงนอนอยู่ในวัดแล้ว พอรุ่งเช้าวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม ได้เดินทางไปที่วัด ปรากฏว่า พระบอกว่าไม่มีใครเห็นน้องเจี๊ยบเข้ามาในวัด ตนจึงขออนุญาตค้นวัด พระก็อนุญาตให้ค้นแค่กุฏิที่น้องเจี๊ยบนอน ส่วนกุฏิอื่นๆไม่อนุญาต ซึ่งระหว่างการค้น สังเกตเห็นว่ามีเสื้อผ้า เป็นเสื้อกับกางเกงสีขาว แช่น้ำอยู่ในถังในห้องน้ำ เตรียมจะซัก ซึ่งแม่ระบุว่าลักษณะคล้ายกับเสื้อผ้า วันที่น้องเจี๊ยบใส่ก่อนหายตัวไป ตนจึงเชื่อว่าน้องเจี๊ยบกลับมาที่วัด